พี่สาวเมียวท่านเป็นอย่างไรบ้าง ฉันไม่เป็นไร รีบพาเจ้าหญิงออกไปจากที่นี่ซะ พี่สาวอาการของท่านดูไม่ค่อยดีเลยนะตอนนี้น่ะ พี่สาวไม่ได้วางแผนที่จะเสียสละตัวเองเพื่อซื้อเวลาให้พวกเราหนีไปใช่ไหม ฉันบอกว่าให้ออกไปซะ ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ <laughs> ท่านไม่จำเป็นต้องแกล้งเข้มแข็งต่อหน้าผมหรอก ฟังผมนะ ผู้ชายคนนี้กำลังใช้ยากระตุ้นบางชนิดที่ต้องแลกด้วยอายุขัยของตัวเองเพื่อเพิ่มระดับการฝึกฝนชั่วคราว อย่าสู้กับเขาโดยตรง แต่ใช้กลยุทธ์หนีเพื่อซื้อเวลาให้เรา เขาคงไม่สามารถอยู่ในสถานะนี้ได้นานนัก นายรู้ได้ยังไง เชื่อผมเถอะว่าเราจะออกไปจากที่นี่ยังปลอดภัย จริงๆแล้วผมมีประสบการณ์มากมายในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ ได้ซ่งหยุนเซียน ฉันจะเชื่อนาย ไปตายซะ เดินเครื่องเต็มกำลัง มุ่งหน้าสู่ทิศทางสิบนาฬิกาด้วยความเร็วสูงสุด ขอรับ บ้าเอ๋ย พวกมันใช้กลยุทธ์ตีแล้วหนีเพื่อซื้อเวลางั้นหรอ พวกมันรู้ได้ยังไงว่ายาเพิ่มระดับจะอยู่ได้ไม่นาน ไม่ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ ขอโทษนะที่ฉันรบกวนนาย ฮ่าฮ่า บ้าเอ๋ย ฉันจะฆ่าแกก่อนเลย ปกปิด นั่นมันการปกปิดแบบบ้าๆนั้นอีกแล้วหรอ ภาพลวงตาไทปิ้ง ร่างเงาปีศาจ สายฟ้าคำราม การพิพากษาของสวรรค์ ปีศาจแห่งการชำระล้างจากสวรรค์ ผู้อาวุโสซู ช่องว่างของระดับพลังมันห่างกันเกินไป อย่าได้ประมาท พี่สาวเหมียวสามารถต้านทานเขาไว้ได้ด้วยตัวเอง รีบถอยทัพมากับเราเถอะ ไม่ต้องกังวล ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันเจอแกแล้ว สายฟ้าทำลายล้าง ให้ตายเถอะ ฉันไม่มีเวลามากพอ เราไม่สามารถปล่อยให้พวกมันหนีออกไปได้โดยเด็ดขาด ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันจะต้องพาสองตัวนั้นออกมาตอนนี้ ย่า จงออกมา เหล่าสัตว์ระดับศักดิ์สิทธิ์ หือ ตีเจี้ยง เอ๊ะ หือ ฉีกรอยแยกด้วยมือเปล่า และเหมือนการปรากฏตัวครั้งนั้น เจ้าพวกนั้นคือ สัตว์ร้ายระดับศักดิ์สิทธิ์งั้นหรอ เริ่มโปรแกรมการควบคุม ไป จับเรือลำนั้นและฆ่าเจ้าระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นหนึ่งตัวนั้นซะ หือ พวกโจรทะเลทรายทางใต้สามารถควบคุมสัตว์ร้ายได้จริงหรอ นี่อาจจะเป็นเทคโนโลยีจากยุคก่อนด้วยหรือไม่ นี่มันแย่ของแท้ นั่นหมายความว่าความสามารถในการเลียนแบบสัตว์ร้ายของเรือลำนี้ไร้ประโยชน์แล้ว ไปเลย ดาบบิน บ้าเอ๋ย สัตว์ร้ายขั้นศักดิ์สิทธิ์สองตัวโผล่มาจากไหนที่ไหนก็ไม่รู้ได้ยังไงกัน โหดขั้นศักดิ์สิทธิ์ระดับหนึ่งที่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายขั้นศักดิ์สิทธิ์สองตัวในเวลาเดียวกัน เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ฉันต้องไปช่วยเขาก่อน คิดจะไปช่วยงั้นหรอ ไม่ง่ายขนาดนั้น เข้ามา ตอนนี้ ถึงคราที่ฉันจะยับยั้งเธอไว้แล้ว ให้ตายเถอะ ถ้าเขาสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดได้บางที ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะป้องกันมันทั้งหมด ฉันจะต้องบล็อกการโจมตีหนึ่งครั้งด้วยเกราะไหล่ของฉัน ปัง ดาบจงออกมา ผู้อาวุโสซูอย่าสู้ตรงๆ เพียงเพื่อหวังจะดึงดูดความสนใจไปที่ท่านคนเดียว เปิดใช้งานรูปแบบการปกปิดและล่าถอย ท่านเพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ เป็นไปไม่ได้เลยที่ท่านจะเอาชนะสัตว์ร้ายสองตัวในขั้นศักดิ์สิทธิ์ระดับสองได้ อย่าเสียสละโดยเปล่าประโยชน์ ขอโทษนะ ซ่งหยุนเซียน มีบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่าฉันจะรู้ว่าฉันไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ฉันก็ยังอยากจะลอง ดาบจงออกมา เพราะว่า ฉันจะก้าวต่อไปข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นั่นคือที่หัวใจเต่าของฉันเต้นอยู่